สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนค่ะพอกับกระต่ายอีกแล้วค่ะ ในรีวิวอีสานค่ะทุกคนคลิปมื้อนี้พี่ต่ายจะมาบอกต่อครีมกันแดดถูกและก็ดี และก็หาซื้อง่ายทุกคนเป็นทั้งครีมกันแดด และก็มีสารสกัดที่ซอยบำรุงผิวของเฮานำค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดของ Biore UV ค่ะ ซึ่งพี่ต่ายต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นกันแดดของ Biore ใส่ดีหลายโตเลยค่ะบ่ว่าจะเป็นกันแดดทาโต หรือว่ากันแดดทาผิวหนา ซึ่งก่อนที่พี่ต่ายจะมาลองใส่โตที่เป็นหนองไม้ซองสีชมพูเนาะก่อนหน้านี้พี่ต่ายใส่ซองนี้ทุกคนต่ายจะบอกเลยว่าเป็นครีมกันแดดที่แบบใส่ดีแห้ง นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นเดิมของเขาค่ะ จะเป็นซองสีฟ้าแบบนี้เลย ยี่สิบเก้า บาทคือกัน เพราะใส่แบบซองดีมันบ่จนพี่ต่ายได้ซื้อแบบที่เป็นหลอดแบบนี้ เพราะว่านั่งเป็นกันแดดที่แบบใส่ดีอีหลีทุกคน จนล่าสุดเนาะเขาจะมีตัวที่เป็นตัวใหม่ จะเป็นครีมกันแดดซองสีชมพูค่ะทุกคน ซึ่งพี่ต่ายจะบอกเลยว่ากันแดดซองนี้นะ มีกันแดดสูงถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ปกป้องผิวของเฮานี่ทั้งรังสี ยู วี เอ และก็รังสี ยู วี บี นำค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีสารสกัดที่ซอยในเรื่องของการบำรุงผิวนำค่ะทุกคน ในซองนี้นะ นอกจากจะกันแดดแล้วค่ะ เขายังมีไฮยาลูรอนนำค่ะทุกคนที่จะซอยบำรุงผิวของเฮานี่ ให้มีความนุ่ม ให้มีความชุ่มชื่นนำค่ะ และที่สำคัญเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่น Botanical Peony นำค่ะ ทุกคนจะบอกเลยว่าเวลาที่เขาทากันแดดซองนี้ไปนี่เขาจะรู้สึกว่า มันผ่อนคลายอ่ะ มันผ่อนคลาย มันจะมีกลิ่นหอมเบาๆ หอมอ่อนๆ อื้อบอกเลยกับฟินอีหลีค่ะ ซึ่งเนื้อครีมกันแดดเขานะ พี่ต่ายบอกเลยว่าจะเป็นเนื้อเจล เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่น แล้วก็เนื้อครีมบางเบา บ่เหนียวเหนอะหนะเลย ถ้าสมมุติว่าไผอยากจะทาแบบว่าสองข้อนิ้ว สามารถใส่ได้เลยค่ะ หนาบ่วอก หนาบ่ลอย อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้เบิ่งเนื้อครีมกันแดดกันเนาะ นี่ เขาจะเป็นเขาจะเป็นเจลสีแบบนี้ค่ะทุกคน เขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้มันบอแต่เวลาที่เฮาทาลงผิว ทาลงผิวแล้วก็ แล้วก็เกลี่ยไปแป๊บหนึ่ง นั่นก็จะซึมเข้าผิวไปเลย และที่สำคัญทุกคนเวลาที่พี่ต่ายทาครีมกันแดดตัวนี้เนาะ จะรู้สึกว่าเหมือนเขาจะปรับผิวของเฮานี่ให้ขาวกระจ่างใสขึ้นอีก step หนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้เบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นข้างที่ทา อันนี้เป็นข้างที่บ่ได้ทา เห็นบ่เหมือนผิวอ่ะ มันจะปรับให้เบิงกระจ่างใสขึ้นอีกหนึ่ง step แล้วเวลาที่ทาผิวหน้าลงไปนี่หน้าบ่เป็นคราบ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลสูตรบางเบาบ่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะไผที่กำลังมองหาครีมกันแดดถูกและดีและหาซื้อง่ายค่ะทุกคนแนะนำเลยค่ะสำหรับครีมกันแดดของ Biore ซองนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า บาทมีขายอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะทุกคนคลิปนี้ไปแล้วเนาะหวังว่าจะถึกอกถึกใจกันไผอยากเบิ่งคลิปอีหยังคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ถ้าเห็นคลิปใดได้พี่ตายจะซื้อมารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งพร้อมๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่ตายจะได้มีกำลังใจให้คลิปออกมาดูๆค่ะทุกคนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า